It's a beautiful
Someday I will be the one for you and you will be the one for me too.
ปลอดโค วิด หอม
Someday I will be the one for you and you will be the one for me too. Yes, it's true. I love the things you do for me, the way you smile and laugh at me, it's
ก่อนว่าเรา อะเมื่อเช้า เราคือตั้งใจจะ ไปที่
เขาช่องลม
true.
เขื่อนขุนด่าน
Yes, I do.
ขุนด่านปราการ
I love the way you think and talk.
เดชะ บุญ มากที่แบบโทรไป
I
โทรไป หา
หาคนเรือ
love the way you move and walk.
ก่อนว่าแบบวันนี้เรือที่ออกไปน้ำตกช่องลมออกไหม
I do.
ก็คือแบบเรือ ไม่ออก
I know it's
เขาปิดไม่มีกำหนด
น้องจ๋า ส้มขายไงจ๊ะ
When I wake up in the middle of the night and I feel wide awake 'cause I've got you on my mind.
เอามา 2 โลก็ได้ครับ 2 แล้วเราก็เลยแบบอ่ะ แล้วไปไหนต่อ
I go walking
แล้วเรารู้ ว่าที่นี่เป็น
out in the streets with the stars above me 'cause I can't go back to sleep.
สถาน ที่เปิดแล้ว คนมันก็แบบ น้อยๆใช่ไหมเราก็เลย มาหาที่ปิกนิกแบบ
Hey, oh,
ไม่มีคน
walking in the night with the moon and the stars, they make me feel alright. Hey ho, walking in the night 'cause I can't get to sleep when I got you on my mind.
ส้มใส่น้ำผึ้งเท่าไหร่นะ โล40แล้ว2 โล 3 โล 100 เงาะขายยังไงจ๊ะ
See the dog that lives down the road, he's howling at the moon 'cause he's locked in his own home.
เงาะ เลือกให้ หนูหน่อยนะ ได้
I say, hey boy, well how you doing?
ไม่รู้จักขอดูได้ไหม
And he stops for a moment, wags his tail and keeps on grooving.
คะ
Trees cast shadows from the moon up above, and I think that the moon and me might just fall in love.
ต้มหรือว่า ต้อง แดดจ๊ะ ไหนเลี้ยง ง่ายสุดอะจ๊ะ เรา ชอบอันนู้นอะ
I don't know why I feel this way, but I got you on my mind, so everything's okay. Hey, oh, walking in the night.
ว้าวเขาใหญ่ นี่คือวิวที่เห็น
I'll give you ukulele lessons Monday mornings if you're free.
มีควายแล้วก็มีคนมาตกปลา
ปลอดโควิด
We can go to wherever we like.
แต่ตอนนี้ คือไม่ไหวละ
There's so much out there to see.
หิว กินก่อน
ปกติกินร้านอาหาร
อันนี้ก็คือมากินที่นี่ โอเค งั้นไม่เอาผัดไทย มา
You can paint a picture while we're playing of the palm trees in the air.
เส้นเยอะอ่ะมันแป้งเยอะอะ แป้งเมีย ไม่ค่อยชอบกิน
I can sing you all that I've been saying.
กินยังไงคะ
สวยอยู่ นะ
I like the
กินยังไง
ฮะ
color of your hair.
กินยังไง
บน รถแล้วก็
All I really know is I was waiting.
กางเกงก็คือราดน้ำจิ้มไปเลย
Now that love is ours to share.
อุ้ย ป้าเล่นไปซะแล้ว
คือเคล็ดไงเคล็ดอ๋อ ไม่รู้
เราว่ากุ้งเขาแรง ป้าให้เยอะอีกนะ
อืม
หอยทอด
เฮ้ย ปลากระโดด เสียงดังลั่นเลย
I'll drive if you put on the
เหรอ
แล้วกุ้งอ่ะ
music. Poor Simon is
อืม
ต้อง เก็บเปลือกให้ปะ
fine by me.
ไม่มีคนเลยเราก็คือกินได้ตามใจชอบ
อากาศสบา
We can take any
ย
แต่อากาศ ร้อนนะ
road that we like. I've got
อากาศร้อนแต่
เตรียม ร้อน
ไม่มีควัน
nowhere else to be.
คือร้อนแดดใช่ปะ
อืมใช่ เขาใช้ปืนยิงนะ
ดำลงไปอีกแล้วเหรอ
เออเขาใช้ ปืน
Your eyes look prettiest on the water.
มีคนตกปลา ยิงปลาอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรง นี้ก็ตกปลา
Hope you don't mind that I stare.
มีแต่คน มาตกปลาแล้ว
And I truly think you looked amazing
ก็เห็นควายอยู่ ลิบๆตรง นู้นตรงนู้นใช้แหเลยเนาะ
when I saw you standing there.
ครับที่บังแดด
ต้องมีร่ม
All I really know is I was
เนาะ
ที่บังแดดเก้าอี้มา
waiting. Now that love is ours to share.
เดี๋ยวเมียไปซื้อน้ำกินจะได้ไปเข้าห้องน้ำ เย้
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ตรงไปก็จะเป็นระเบียงไพรีสอร์ทครับ
เขาให้คนนอกเข้าไป
เข้าได้เข้าไปดูได้ครับ ไปสอบถามได้ครับ
ซื้ออะไรอย่างงี้
Do the clouds go, baby?
ก็แล้วก็มัน
I don't know.
มีที่กางเต็นท์ด้วยนะ
โอเคเราลางโกโก้กะทิ
Maybe they'll be back tomorrow.
ได้ครับ
สดหวานน้อย
เพราะทุก เมนูผมลองทำกินเองหมดแล้ว
How many times do I have to tell
อะไรที่ไม่อร่อยผมไม่ทำขาย ผมทำเฉพาะเมนูที่ตัวเองชอบ
you? You're
อ่า
อ๋อเหรอ
เยอะไม่ได้พลุกพล่านมาก็ชั่วโมงละคันสองคัน บางทีอาจจะมาเจอกันบ้างก็ประมาณอย่างเงี้ยครับละคันอะไรเงี้ย
ไม่เหงาเหรอ
In the
โอ้ย
เหงาไหม
morning, you're beautiful too.
ผมชอบธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อเหรอแต่เป็นคนที่นี่
ที่ ผมอยู่บ้านนาครับ ผมพักอยู่บ้านนา
เป็นเหมือนกัน
บาง ครับบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือออกซิเจนดีๆครับเราสูดเข้าร่างกายเนี่ยโอ้โหแบบเป็นยา
Counting the grains of sand upon the beach.
ดีๆเลยนะครับ
Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the
ที่นี่แวดล้อม ไปด้วย
อ๋อ
way you make me
จังหวัด ป่าเขาลำเนาไพรก็คนที่นี่ก็จะติด
begin
slow life นิดนึงครับ ตรงนี้มันลึก
ตรงไหนวะ
เกือบสุดเลยครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปอีกประมาณ 3 โลมันก็สุดถนนแล้วต้องกลับทางเดิม
my thoughts begin
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อเขาใหญ่คืออยู่ข้างหลังเราตรงนี้
นี่ครับนี่ครับเขาใหญ่กะทิ70อันนั้น
วัน
เอสเปรสโซ่ร้อน40ครับ
70 40 110 เนาะ
ครับ 110 บาทครับ
อ้นกินร้อนเหรอ
มดธรรมชาติก็เยอะเลยต้องใส่น้ำมาเยอะหน่อย
อ๋อ กำลังสงสัยอยู่ว่าน้ำ
ครับ
ทำไมต้องน้ำเจิงขนาดนี้
แต่มดธรรมชาติก็ดีหน่อยครับเขาสะอาดกว่ามดบ้านอยู่
เชิ
หอมครับหอม
ญ ตรงนี้คนเขาก็ลงมาเดินเล่นกันก่อนที่จะถึงระเบียงไพรเนาะ ไปดูสิ
I know where I'd rather be tonight.
ไปไหนกัน กวาง
ไปตามหาควายค่ะ ควายมอง
I know where I'd rather be tonight.
ด้วย โอ้เราเพิ่งดูคลิปควาย ขวิดอ่ะ
Playing with fire with you.
มันจะขวิดไหมคะ
Playing with fire with you.
โอ้ยนู่น เขาผูก
I'm tired of being in love and on my own.
ไว้แบ
I'm tired of being in love and all alone. So I'm playing with fire with you. I'm playing with fire with you.
Is it true that one could love two? Is it true that a man could love two? 'Cause I'm not with her, I'm with you. I'm free from her when I'm with you.
ดูเหงื่อสิ ได้ออกกำลังกายยิ่งกว่าไป
ชอบแต่ร้อน
trekking อีก
บ้านพักเขา2ชั้นเลยนะ
ใช่ อยู่หลายคน
เนาะ
นี่มาเป็นครอบครัวเลย
บ้านหนึ่งหลังใหญ่มากเขาบอกอยู่ได้8คน โอ้โห มี2ทางนี้2เตียง
อันนี้สองเตียง
ทางนี้2เตียง หาที่แวะเข้าห้องน้ำแล้วเราก็อยากรู้ว่าที่เนี่ยมันสวยไหม ก่อนนี้ก็มองเห็นบึงตรงที่เราไปแวะเที่ยวมาเมื่อกี้
If I stayed inside our office, that'd be all you'd ever wanted. Just knowing I had safety, 'cause those people all
ร้อนไหมคะ
be honest.
โคตรร้อนเลยครับ เขาเปิดแอร์ให้ก็ยังไม่รอด
แต่ว่ารีสอร์ทนี้เขาคนเยอะมากเลยนะ เกือบ10ห้องได้จาก25ห้องก็คือเขาบอกว่าตอนที่โควิดหนักๆก็คือเหลือแค่2ห้อง แต่ว่าอาหารเขาก็คือเหลือน้อยเลยอ่ะแบบเหมือนสั่งเส้นเหมือนสั่งราดหน้าก็จะไม่มีเส้นใหญ่มีแต่บะหมี่
นี่มันจะมาเก็บได้นานอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น มาวันสองวันแล้วกินไม่หมดแล้วเสียเนี่ย ไม่เก็บเลยดังนั้นของสดจะน้อยครับ ไอ้ที่ปัดๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ แมงหวี่
แต่อาหารเขาไม่แพง ถ้าสมมติอาหารจานเดียวที่มันสั่งก็60-70ก็โอเคเนาะ กี่บาทนะอันนี้จานนี้ พักคือน่าอยู่เพราะว่า อุ๊ย นกยูงร้องอีกแล้ว
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม
นกยูง
อันนี้เป็นเสียงนกยูงนะครับ
กิจกรรมที่นี่มี เดี๋ยววันหลังเราจะต้องมา แล้วเฮียว่าน่าเล่น มีขับรถ ATV แบบออฟโรดเลยนะ เขาบอกว่าออฟไปป่าเขาแล้วก็ไปน้ำตกไปพายคายักตรงนี้ แล้วถ้าเกิดเขื่อนขุนด่านที่เราตั้งใจไปมันไม่ปิดเนี่ย เขาก็จะ
มีรถรับส่งไป
ไปล่องแก่ง ไปล่องแก่งที่เขื่อนขุนด่าน โคตรเปรี้ยว ใครกินแล้วตาไม่หยีแบบให้ดาวเลยอะ
ซาวเออ
กินแล้วตาหยีไหม อันนี้คือไก่งวงเหรอจ๊ะ อันนี้
ไก่ต๊อกครับไก่ต๊อก
ไก่ต๊อก
ครับ
โกโก้อร่อยมากเลย ไม่น่าเชื่อ <laughs> กินกับกะทิเข้ากันค่ะ ขอบคุณค่ะ สามีเข้ามาได้แล้วอะ มังคุดหน้านี้ยังมีเหรอจ๊ะ
เนี่ยกำลังของเราเขาละไม่ใช่
หน้ามังคุด
หนูยังไม่ได้เริ่มกินเลย
ของใต้
เอาเริ่มวันนี้แล้ว
หนูเอา
แหมด
ขอมดขอมดมา พี่เป่าให้ ไม่ได้ฆ่าหรอก
โอ้ย
เฮ้ย นี่อะไร ฟักเหรอ
เต้าน้ำเต้า
น้ำเต้า
ที่นี่เขาทำนากันเหรอ
ใช่ครับ
สวยดีเนาะ ไข่ อันนี้หรืออันนู้น อันไหนก็ได้สามีบอก เสียงนกคือชัดมาก คือแบบเสียงเพลงเขาคือเป็นเสียงนกอะ่ะ เฮ้ย พริก นี่เนี่ยหย่อนทางไหนเนี่ย หย่อนในนี้เหรอ นี่หย่อนแบบนี้
I'm sick of wasting all my time
ซื้อกล้วยหน่อยจ้า
it's getting
ที่จริงแล้วหวีใหญ่อ่ะหนูจะขาย30แต่วันนี้เป็นพิเศษ
เออเดี๋ยวเหมาหมดเลย
ได้
แล้วมา ลูกไหนดี
ต้องกินเลย
ลูกนี้ไหวไหม
ได้ค่ะ
ขายไงอะคะ
เอาลูกละ10 บาทเอาลูกละ5 บาท
I can't believe I got to
เอาอะไรดีครับ มีหลายราคาอันนั้น60อันนี้ 80
60
To make you just have a
อันนี้108 บาท
รวมอันนั้นยังจ๊ะ
รวมแล้วค่ะ
I can't believe I got to write 20 songs about you. To make you just have a